สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอยบ้านอีกแล้วนะครับ ขอแนะนำเป็นเจ้าตัวปืน E&C BB กันไฟฟ้า ตัวนี้จะเป็นรุ่น 308 นะครับ เป็น Gen 2 ที่ได้รับความนิยมมากนะครับ เป็นทรง M4 แบบใหม่เนาะก็ค่อนข้างสวยอยู่แล้วสำหรับเจ้าตัวปืนรุ่นนี้ ใครที่ชอบนะ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างสวยและงามมาก ตัวนี้จะเป็นรหัส 308 M4 RIS นะครับ ถ้าใครอยากรู้ ใครอยากซื้อเจ้าตัวกระบอกนี้ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับผม ก็ยินดีจัดหาให้เช่นเดิมนะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหามือใหม่เนาะที่กำลังอยากได้ปืนสักกระบอก ก็ขอแนะนำเป็นรุ่นนี้หนึ่งกระบอกครับ เพราะว่าราคาไม่แรงประมาณ 6,000 นะครับหนึ่งปืนนะครับที่เราจะได้ก็จะมีปืนหนึ่งกระบอก magazine นะครับ เปิดกล่องใหม่แล้วก็คู่มือ ส่วนพวกกระสุนนะครับ ที่ชาร์จและก็แบตเตอรี่ LiPo นั้น เราต้องซื้อแยกต่างหากสำหรับงาน E&C ทุกรุ่นนะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆ ก็ตอนนี้เหมือนไม่มีแบตมาให้แล้วนะครับ เพราะว่าจะเป็นการช่วยในเรื่องของความการใช้งานมากกว่าครับ แบตพวกนี้ก็จะดีกับปืนบีบีกันของเรานั่นเอง โอเคครับ เรามาพูดถึงกันเลย ขออนุญาตเก็บนะครับ เจ้าตัวกระสุนแล้วก็ที่ชาร์จวางไว้ข้างๆก่อนเนาะมาเลยเปิดกล่องมานะครับ magazine เป็นแบบปั่นลาน ได้ที่ตุดแม็กเลยนะครับ เหมือนเดิมครับงาน E&C บรรจุได้ 300 นัดครับตัวนี้จะเป็นรางหน้ายาวนะครับ ชุดหน้ายาว ถ้าใครอยากรู้ มันจะมีข้อแตกต่างระหว่าง 302 หรือว่า 305 นะครับ ก็จะแตกต่างกันออกไป ต่างกันที่รูปทรงนะครับ ภายในก็ยังเหมือนเดิมครับ hop ตัวนี้เป็น hop โปรวิน สีฟ้านะครับ ภายใน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงภายในนิดหนึ่งครับสำหรับมือใหม่ หรือว่าคนที่เคยเล่นอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Gen 2 สามารถถอดสปริงได้ที่เจ้าตัว gearbox นะครับ โดยที่เราต้องถอดเจ้าตัว body ก่อน เท่านั้นเอง body เป็น body โลหะนะครับชุดไฟเป็นสายไฟเงินนะครับ ไม่ได้เป็นระบบเฟดในตัวเนาะไม่เหมือน Gen 4 ครับ รางหน้าก็เป็นแบบโลหะ CQB นะครับ สวยงามมาก ท่อยาวมาถึงตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะวัดความยาวให้รับชมด้วยครับ สามารถถอดตรงนี้ได้นะครับ ถอดให้มันสั้นลงนั่นเอง ส่วนหน้าครับเป็นแบบทรง M4 เนาะ CQB เลย มีหูหิ้วมาให้นะครับสำหรับปืนรุ่นนี้ 308 สามารถถอดได้เองนะครับ ได้ตรงนี้เลย ถอดได้ตัวแกนตรงนี้เนาะ หมุนออก เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ เพราะว่าวันนี้จะมาทำแบบแต่งไปเลย ตอนนี้ขอรีวิวให้รับชมแบบเดิมๆก่อน เปิดกล่องมา <laughs> มอเตอร์เป็นมอเตอร์ E&C นะครับ ตุด ดำเหมือนเดิม <laughs> ปลดแม็กอยู่ฝั่งนี้ครับ โบสามารถค้างได้เหมือนเดิม นี่นะครับ โบอยู่ฝั่งนี้ตบได้เลย ผมขอเนี่ยกดโบให้ชมนะครับ นี่ครับ ดึงค้างนะครับ ได้คราวนี้เนาะ แล้วก็ค้างเพื่ออะไร เพื่อเราปรับ hop เวลาเรายิงให้ลูกมันเหินหรือว่าสูงก็อยู่ที่เรานะครับ หรือว่าต่ำก็แล้วแต่การปรับ การเล่นของเราเนาะ วิธีการใช้งานเนี่ย ผมขออนุญาต พูดแนะนำนิดหนึ่งนะครับ เล่นเสร็จก็เก็บถอดแบตให้เรียบร้อยนะครับ เคลียร์กระสุน ในเจ้าตัว hop โปรวินตรงเนี้ยสามารถมองเห็นได้ เลย ถ้าใครที่แบบเล่นอยู่จะเห็นเลยครับ เป็นเม็ดกระสุนเลย ยิงเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ พอเคลียร์เสร็จเราก็เข้า safe ตามตำแหน่ง safe ปกติ นี่นะครับ ขออนุญาตครับภาพเบอร์นี่ โอเค ตอนนี้เป็นปรับหมดได้ฝั่งเดียวเนาะกลายเป็นแบบไก CQB MC ทั่วไปมาตรฐานเลย นี่ครับรหัสเขา grip มอเตอร์เป็น grip มอเตอร์ M4 นะ ส่วนประกรับก็ค่อนข้างสมจริงอยู่นะครับ สวยงามมาก แล้วนี้เป็นตัวหิ้ว สายหิ้วปืนเนาะสามารถหิ้วได้เลย ท้ายนะครับเป็นพันท้ายเครน พันท้ายเครนก็สามารถปรับง่ายครับ ปรับได้5ระดับ 1 2 3 4 5 นะครับ สุดที่ 5 เลย นี่ครับ มีตำแหน่งบอก รุ่นท้ายเครนเนี่ยแบบนี้ก็จะดีแบบนี้นะครับ เพราะว่าสามารถดูตำแหน่งได้ว่าเราปรับขนาดไหน โอเค ถอดก็ถอดง่ายนะครับ ท้ายเครนผมเคยแนะนำไปหลายรอบมาก ก็ดึงเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอข้างที่ถนัดหน่อย ขอหันข้างนิดหนึ่งนะครับ นี่ เราก็ดึงตัวนี้นิดหนึ่ง ดึงให้สุดนะครับ ก็ถอดท้ายเครนได้เลย ง่ายๆครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมเราเวลาใส่ก็ใส่เหมือนเดิมครับ เก็บสายไฟเรียบร้อย แล้วสามารถเก็บแบตใส่ได้ตรงข้างๆตรงนี้นะ ใส่ได้เลยนะครับ ถอดได้ แล้วดึงให้สุด ดันเข้ามา เรียบร้อยครับ ท้ายเครนง่ายมาก body เป็น body โลหะ ส่วนตัวนี้เป็นลายม้านะครับ ร่องลึก safe ระบุ safe semi auto เหมือนเดิมนะครับสำหรับเจ้าตัว E&C ไม่มี burst mode นะ เป็น E&C ก็ประมาณนี้เลยไม่มีระบบ burst mode ก็ทีละ3นัดไม่มี โบนะครับ อย่าลืมนะ นี่ตบได้ สามารถถอดเจ้าตัวหูหิ้วได้นะครับ หูหิ้ว MC ตัวนี้ นี่เลย สามารถถอดได้ ใส่ก็ใส่เหมือนเดิมครับ แต่ดูตำแหน่งแล้วก็ใส่ได้เลย นี่ ศูนย์ปรับยังไงนะครับ นี่นะครับ หมุนได้ ดันไป ปรับให้ใหญ่กว่าเดิมนะ ไม่เห็นก็ขออภัยนะครับ นี่ปรับให้ใหญ่กว่าเดิมเนาะ แล้วก็สามารถปรับหมุนซ้ายขวาได้นะครับ ปรับจุดศูนย์ได้ โอเค ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เหมือนเดิมเลย เหมือนกันนะครับสองฝั่ง ปลอกแสงก็เป็นปลอกแสง CQB ทั่วไปที่เราเห็นกันอยู่เนาะ ขออนุญาตเซฟครับ มา ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการแต่งให้รับชม พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมเลยครับ มาแล้วครับผม นี่เลยสำหรับการแต่งเล็กน้อยสำหรับเจ้าตัว E&C 308 ทรง M4 RIS นะครับ ง่ายๆ แบบบอยบ้านๆ ก็จะแต่งอะไรบ้าง มาบอกรายละเอียดกันเลยครับ อันดับหนึ่งที่แต่งเลยครับ ก็ยกความหล่อให้เจ้าดอท EOTech 558 ครับ แล้วก็กล่องแบตนะครับสำหรับคนที่กำลังอยากติดตั้ง ก็ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่นะครับเก็บเสียงครับ ขนาด 5 นิ้วครับผม แล้วก็กิ๊บมือ RVG หรือว่า MOE นั่นเองนะครับ แล้วก็เจ้าตัว magazine เป็น mag stand เนาะ มาต่อกันที่ท้ายนะครับ เป็นพันท้าย CTR แบบรองตุดหนาครับ ตุดยางหนานั่นเอง อันนี้อุปกรณ์ที่เปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นท้ายเครน หูหิ้ว แล้วก็เจ้าตัวชุดหน้าถอดออกเลย มันดูยาวเกินไปนะครับ มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ อีกฝั่งนะครับก็หล่อไม่แพ้กันเลย นี่เจ้าตัวดอทเห็นชัดเจนว่าหล่อมาก ตัวนี้ก็จะมีมาให้นะครับสำหรับเจ้าตัววินการก็แจ้งเตือนความปลอดภัยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ นี่หมูพ่นไฟเนาะ อันนี้ให้เห็นละเอียดชัดๆเลยนะว่าผมแต่งอะไรบ้าง อุปกรณ์ก็มีทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ ใหม่แต่อันเนี้ยมือสอง <laughs> ด้วยงบประหยัดนะครับ ใครที่กำลังมองหา สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook บอยบ้านๆภาษาไทยนะครับ แล้วก็ Airsoft ได้เลย มาครับเรามาดูความยาวขออภัยชนกล้อง ความยาวเดิมๆเลยนะครับอยู่ที่ 85 เซนติเมตร ท้ายปรับระดับ 3 แต่ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับให้รับชมท้ายปรับระดับเท่ากันนะครับเป็น CTR รองตุดหนา อยู่ที่ 83 เซนติเมตรครับ ก็ค่อนข้างสั้นกว่า 2 เซน แต่โดยรวมแล้วหล่อมากเบาด้วยนะครับน้ำหนักดี ใครที่อยากเอาไปเป็นแบบอย่างหรือว่าไลฟ์สไตล์แบบบอยบ้านๆก็ยินดีนะครับให้ ทำได้เต็มที่ครับไม่หวงลิขสิทธิ์ไม่หวงอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับสามารถทำได้เลย ยินดีครับยินดี ตัวนี้สำหรับมือใหม่ที่อยากเล่นนะครับวิธีการใช้งานผมก็ขอแนะนำไปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวปืนรุ่นนี้หรือว่า E&C รุ่นอื่น วิธีการเล่นเวลายิงเรายิงทีละนัด semi ปกตินะครับ ส่วน auto ผมแนะนำให้ยิงเป็นชุดทีละชุดก็กดไปแล้วก็ปล่อยนะครับกดแล้วก็ปล่อย ส่วนที่เห็นตามช่อง YouTube หรือว่าที่เขาทำมาแนว speed อันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า ปืนเขาเนี่ยทำภายในมาหมดแล้วมันจะทำให้ปืนเนี่ยยิงได้ smooth มากและดีด้วย และวิธีกระสุนนะครับย้ำเลยสำหรับปืนใหม่ ปืนเดิมๆวิธีกระสุนอาจจะ ไม่ได้เป็นดั่งใจที่เราคิดนะแต่ก็พอยิงได้นะครับพอยิงแม่นอยู่แต่ถ้าอยากแม่นก็ต้องแต่งเพิ่มสำหรับคนที่ชอบสายแต่ง เปลี่ยนท่อรีดแต่งชุดภายในนะครับแล้วแต่ว่าอยากได้แนวไหนเท่านั้นเอง วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ safe semi auto นะครับมือใหม่ก็ระวังนิดนึงเพราะว่าเวลาเข้าสนามเราต้อง safe เสมอนะครับ อย่าเอามือเข้ากงไกเนาะนี่ครับเดี๋ยวขอทำแบบเท่ๆให้ดูหน่อย <laughs> นี่ครับสามารถดึงได้ ปรับ hop ตรงนี้นะที่ผมแจ้งไว้นะครับหมุนขึ้นหมุนลงได้เลย นะครับอยู่ที่ความชอบของเราเลยทำได้เลยนะส่วน การตบโบ๊ะก็ฝั่งนี้ครับ นี่ feeling นะครับ สมจริงนะ <laughs> เล่นเองนะ ไม่มีใครเล่นก็เล่นเองเนี่ยแหละง่ายดีโอเค เดี๋ยวจะมาดูความแรงนะครับปืนเดิมๆว่าแรงเท่าไหร่ แล้วจะมาแจ้งให้ทราบเลยว่ามันแรงเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวมาดูพร้อมกัน ด้วยขนาดกระสุน 0.02 กรัม ตอนนี้ผมใส่แบตที่พานท้ายเรียบร้อยนะครับ ท้าย CTR ตัวตุดหนาดียังไงนี่เวลาเราดึงลงมาอันนี้ยังไม่ได้ล็อกนะแต่ถ้าเราดึงตัวเนี้ยปรับหมดเสร็จแล้วเข้าตำแหน่งล็อก ใส่หูปลดไวได้ด้วย อันนี้เขามีมาให้อยู่แล้วเนาะเดิมๆก็หิ้วได้เลย หูกวินที่เขาไว้ให้หิ้ว อันนี้ก็เป็นหูปลดไวกวินเหมือนกัน โอเค แม็กเดี๋ยวผมจะใช้เป็น mag stand นะครับในการยิง กระสุน 0.20 กรัมที่ย้ำไว้ มาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ มาถึงเวลายิง อันนี้ตั้งกล้องไว้นะครับ <laughs> ขออภัยด้วยสำหรับการมองไม่ชัดบ้างเบลอบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นี้เหมือนเดิมครับ magazine ใส่ไปเลย ส่วนเจ้าตัวแบตผมใส่ไปแล้วนะ ผมย้ำนะครับว่าผมใส่ไปแล้ว ส่วนเจ้าตัวเครื่องวัดครับเนี่ยเดี๋ยวขอกระดึบมานิดหนึ่ง ง่ายๆครับแบบบ้านๆเดี๋ยวขออนุญาตยิงนะครับ ไปที่ semi ก่อนนะครับ ลูกแรกยังไม่มีนะครับ 410 ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ายิงทีละชุดเป็นยังไงนะครับ อันนี้เข้าโหมด semi นะครับ ต่อไปเป็น auto ครับ วิธีการยิง ย้ำยิงทีละชุด เพื่อป้องกันระบบเฟสไหม้หรือว่าขอไปไม่ใช่เฟสครับ สายไฟไหม้ contact ไหม้นั่นเอง แล้วก็ชุดเฟืองภายในด้วยครับ ช่วยถนอมปืนไปอีกนานเลยครับ โอเค มาชม auto ครับโอเค กระสุนหมดนะครับ แบบนี้นะครับคือการยิงทีละชุด ยิงเสร็จเรียบร้อยอย่าลืมเข้า safe เพื่อความปลอดภัย มาเดี๋ยวเรามาดูว่าความแรงที่ผมดูไว้เนี่ยมันจะสักเท่าไหร่ ปืนเดิมๆเขาบอกว่า 400 นะ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าเท่าไหร่นะครับ auto อยู่ที่ 300 กว่า สปริงนะครับ ก็เป็นสปริงเดิมๆจากโรงงาน มาตรฐานก็ประมาณนี้ครับแต่ semi นี่แรงนะครับเนี่ยนี่ช่วง semi ครับ 400 ขึ้น มี 300 บ้างนะครับ ปกติ โอเคนะครับ 400 ขึ้นหมดเลย ผมว่าตอบสนองกับการใช้งานอย่างดีแล้วสำหรับเจ้าตัว E&C ตัวนี้ ลงสนามได้เลยนะครับเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยสำหรับกระสุน.02 กรัม วิธีง่ายๆครับ แบบบ้านๆเครื่องวัดยังง่ายเลยนะฮะโอเค ใครที่อยากได้หรือว่าอยากสอบถามอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มือใหม่ที่กำลังมองหาก็แนะนำเหมือนกันอีกสักหนึ่งกระบอก ใครที่ชอบเล่นงาน E&C เนาะก็จะสมจริง และค่อนข้างดีนะครับ เนื้องานดีอยู่ โอเค ตามราคาครับ เรียบร้อยครับสำหรับการรีวิวในค่ำคืนนี้ง่ายๆ แบบบอบ้านๆใครที่กำลังเข้ามาชมคลิปแรกนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมผลงานแบบบ้านๆ ก็ฝากไว้เป็นแรงใจให้สำหรับมือใหม่ทุกท่านที่กำลังมองหาปืนเล่นสักกระบอกนะครับ และอย่าลืมนะครับ กดซับกระดิ่ง Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับบอยบ้านๆเช่นเคยนะครับ มีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้รับชมเช่นเคยครับ ขอบคุณครับ